ครับแจ้งกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถดัมเปอร์นะฮะลูกค้าครับหรือว่ารถบรรทุกนะฮะตีนตะขาบรถบรรทุกอเนกประสงค์นะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรถดัมเปอร์นะครับของยี่ห้อ IHI นะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น IHI รุ่น IC 100-2 นั่นเองนะตัวนี้นะครับแล้วก็ขนาดตัวรถของเขาเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นรถดัมเปอร์ที่มีขนาด 10 ตันนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนะฮะกระบะของเขาเนี่ยตัวรถของเขาเนี่ยสามารถทุกน้ำหนักเนี่ยได้ 10 ตันนั่นเองนะครับก็คือตามตัวเลยนะฮะขนาด 10 ตันก็คือทุกได้ 10 ตันนั่นเองนะครับ นี่นะฮะรถบรรทุกตีนตะขาบนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะเขามีหัวเก๋งนะฮะติดมาให้พร้อมเลยนะครับก็คือถ้าเกิดมาบ้านเราเนี่ยก็สามารถติดคอมแอร์นะฮะติดแอร์เพิ่มเข้าไปแล้วก็ใช้งานกันยาวๆทั้งวันได้เลยเหมือน6ล้อ10ล้อได้เลยนะครับพวกนี้นะครับนี่นะฮะรถดัมเปอร์ตีนตะขาบนะฮะตัว track ของเขาเนี่ยจะเป็น track ยางตีนตะขาบแบบนี้นะฮะก็จะอเนกประสงค์มากถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่ามีงานนะฮะเอาไปลงบ่อลุยป่านะฮะเข้าพื้นที่เละๆนะฮะเข้าไปแบบรับดินนะฮะจากแมคโครในพื้นที่เละๆเนี่ยในจุดที่รถ6ล้อหรือว่ารถ10ล้อที่เป็นล้อยางกลมๆทั่วไปเข้าไม่ได้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถเข้าไปได้หมดทุกที่ทุกทางเลยนั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของรถบรรทุกอเนกประสงค์ชื่อของเขานั่นเองนะครับนี่ไปได้ทุกที่นะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะกระบะสวยนะฮะด้านหลังกระบะเนี่ยก็คือคล้ายๆกับ6ล้อ10ล้อบ้านเรานะฮะเปิดปิดได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่มีหน้างานที่แตกต่างกับเจ้าตัวนี้ออกไปเนี่ยก็สามารถไปแต่งกระบะเพิ่มแล้วแต่หน้างานได้เลยนะฮะนี่นะฮะสวยๆหล่อๆเลยแท็กยางก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านข้างเนี่ยก็จะมีโลโก้เรียบร้อยเลย IC 100นะฮะบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะนี่ช่วงลงช่วงล่างสวยนะเฟืองตัวดงตัวเดินเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่นะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะหล่อๆเลยเฟรมเฟิร์มไม่ผุนะลูกค้า นี่สวยนะคันนี้นะครับ IHI นะฮะ IC 100นะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านในหัวเก๋งกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับเบื้องต้นกันนะครับในส่วนของตัวกระบะดัมของเขาเนี่ยลูกค้าครับคือใช้งานได้ง่ายๆเลยนะตัวนี้แค่นี้เลยนะฮะนี่ นะฮะถ้าดันขึ้นเนี่ยก็คือผลักเข้าหาตัวนะครับ ถ้าดันลงก็เอาลงนะฮะแค่นี้นะครับใช้งานง่ายนะในส่วนของตัวปั๊มก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยเป็นคันโยกง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ เวลาดัมก็คือยกขึ้นไปให้สุดเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะฮะก็จะยกแบบนี้นะฮะคล้ายๆรถดัมทั่วไปนะครับก็สวยนะแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะวางเรียงอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองดูสภาพนะฮะของตัวปั๊มของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะก็ยังแห้งดีปกตินะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับกระบะเนี่ยสวยนะลูกค้าครับตามตรงตามท้องเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ผุทะลุนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ นี่นะฮะ เอานี้ลงก่อนนะฮะ นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ โอเค นี่เดี๋ยวลองแค่รอบต่ำพอนะลูกค้าครับจะได้พูดคุยกันรู้เรื่องนะในส่วนของการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็คือใช้งานง่ายๆนะฮะเวลาเดินหน้าก็ผลักไปข้างหน้านะฮะเวลาถอยหลังก็ดึงลงหลังนะครับแต่ถ้าเกิดเวลาที่เราต้องการจะเลี้ยวเนี่ยเราก็แค่เดินหน้านะฮะแล้วก็บิดไปทางขวาแค่นี้นะครับนี่นะฮะขับง่ายนะลูกค้าครับไม่ยากนะลูกค้าครับเนี่ย เวลาเลี้ยวขวาก็บิดขวาเวลาเลี้ยวซ้ายก็บิดซ้ายแค่นี้นะครับนี่ แค่นี้เลยง่ายมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเดินเนี่ยก็คือสู้แรงดีปกตินะครับอันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปลองรอบปรับให้ดูนะฮะแต่ก็บิดตัวนะฮะซ้ายขวาสู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะ ระบบเนี่ยครบเดินหน้าถอยหลังปกติดัมนะฮะใช้งานได้ปกติแล้วก็แรงของตัวเดินเนี่ยก็สู้แรงดีปกติเลยนะครับนี่แล้วก็เวลาเร่งสุดเดี๋ยวลองไวๆให้ดูทีหนึ่งนะ นะฮะ นี่ นะครับ บอกได้เลยว่าขับใช้งานง่ายนะลูกค้าครับอันนี้นี่คือยังเร่งไม่สุดนะแต่ก็คือความปูดปาร์ตความคล่องตัวความไวเนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันนิดนึงนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องยนต์ดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปนี่นะฮะอันนี้ผมก็ทัดขึ้นมาด้านบนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 6HK1 นั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่อง Isuzu นะฮะลูกค้าครับแน่นอนพวกอะไหล่พวกกรองเนี่ยสามารถหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยามากๆนะเพราะว่าเจ้าตัว 6HK พวกนี้เนี่ยก็จะใส่ในพวก6ล้อ10ล้อบ้านเราด้วยนะครับ นี่นะฮะเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงนะหาได้ง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาแน่นอนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะสภาพเครื่องก็บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆหมดเลยนะครับลูกค้าครับพวกจุดรั่วซึมนะฮะของเขาเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องนะฮะก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่แห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับหลังคาสวยนะฮะหลังกระบงกระบะนะฮะสวยหมดเลยนะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะเป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเจ้าตัว IHI นะฮะ IC100 คันนี้นะครับ ท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถดัมเปอร์นะฮะหรือว่ารถบรรทุกตีนตะขาบนะฮะของ IHI นะฮะรุ่น IC 100-2 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามคุณเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับและก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลย ก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีเนี่ยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะและก็ในส่วนของระบบตัวเดินนะฮะเครื่องนะฮะตัวปั๊มเปิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดให้สนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว IHI IC 100-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับที่ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ